ที่ กลางคืนหรือไม่ก็ต้องตื่นแบบตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ย ทำยังไงกันอะ โหดมากอะ หนึ่งทุ่มถึงเจ็ดโมงโอ้โหเป็นเวลาที่โหดมาก แล้วช่วงตีสองตีสามตีสี่อะไรเงี้ยไม่ง่วงแย่เลยเหรอ ทุ่มครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่ง หืมช่วงกลับนี่เวลารถติดเลยเนาะ แต่ถ้าวันอาทิตย์ก็รถไม่ติด แต่วันธรรมดาถ้าเวลาเนี้ยโอ้โหเพราะจำได้เคยถ่ายละครอะแล้วก็ สว่างคาตากลับแบบช่วงเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยแหละอื้อหือ กลับบ้านอีกสองชั่วโมงค่ะ สุด Morning ค่ะ เหมือนแบบเช้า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 ๆคน จะน้อยกว่าช่วงกลางคืนใช่ปะ <laughs> หรือว่ายังไม่ตื่นกัน คนที่อยู่เมื่อคืนนี้หายไปหมดเลยอะยังไม่มีใครมาเลย Morning Morning เนาะน่าจะยังไม่ตื่นอะ จริง อืมฮึมฮึม แล้ววันนี้ทำอะไรกันบ้างคะ มีไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมอะ ใช่เสื้อ เห็นเปล่า ดิสนีย์ให้ดูข้างหลัง นี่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 เอะดู น่ารักปะ นี่ เดี๋ยวอีกไม่นานเสื้อตัวนี้จะออกมาค่ะ ดิสนีย์ ดิสนีย์อันนี้เป็นเสื้อตัวอย่างคือ ออกแบบไว้แล้วก็ให้เขาทำให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ วันนี้ไปหาคุณปณีไปไปที่ไหนเอ่ยไปหาคุณปณีที่ไหน ที่ไหนคะ คุณปณีมีงานอะไรเอ่ย จะน่ารักหรือจะเท่ดี เสื้อเหรอ น่ารักหรือเท่ แต่ข้างหลังเห็นปะมีตัวตัว ตัวลายด้วย นี่ น่ารักปะ มีเจ้าหญิงด้วยมี มีตัวลายด้วย อันนี้มันเรื่องอะไรนะ อะไรนะ เอ่อ ที่เป็น Sleeping Beauty ใช่ ตัวที่เป็นตัวร้าย Maleficent ใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ค่ะที่พูดถึงเมื่อคืนถูกต้องตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็มีอีกลวดลายหนึ่งที่เป็นเอ่อ เอ่ออะไรอะ เจ้าหญิงในตะเกียงอะ ใช่ไหมดูสิจำชื่อไม่ค่อยได้ <laughs> ออโรราค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูสิ คนทำเองยังจำชื่อไม่ได้เลยอะ มีดิสนีย์ตัวไหนที่แบบอยากให้ทำอีกไหม ลองเสนอมาหน่อยสิ ชอบเป็นเจ้าหญิงหรือชอบเป็น Toy Story หรือแบบ พวกตัวร้ายต่างๆ Snow White คนแคระหรืออะไรดี รอ F ใช่ไหม แต่ว่ากว่าโรงงานจะผลิตเสร็จอะนานนาน แต่ผ้าดีมากเลยอะทุกคน ผ้ามันนิ่มมาก Toy Story ใช่ไหม เออ พี่ก็ชอบ Toy Story อะ เออ อยากทำเป็นแบบพวกเสื้อ hoodie อะ เสื้อ hoodie เวลาขึ้นเครื่องเวลาอะไรเงี้ยมันน่ารักดี ตัวละครเยอะจริง น่ารักใช่ไหมตัวเนี้ย แล้วก็ตัวสีม่วงอีกตัวหนึ่งออกมาสองลายก่อน อืม เออ ไม่ตื่นกันเยอะเลยนะเนี่ย ปกติแบบ จะมีเพื่อนคุยเยอะเชียว นี่หายไป ไปหมดเลยไม่ตื่นค่ะ เอ ไอ งงใช่ไหม ไลฟ์เช้าจริง เอ ไอ ต้องงงแน่ อืม What is your favorite flower? I like roses. Smells good. เช้าวันอาทิตย์ ถูก เดี๋ยวไปปลุกพี่อ้น เมื่อกี้ พี่อ้นตื่นแล้วล่ะ เพราะว่าพี่อ้นส่งมาใน ใน direct อยู่ค่ะ แต่ว่าน่าจะแมะแมะอยู่บนเตียง Good morning. ซีรีส์มีซีซั่นสามไหมอยู่ที่สปอนเซอร์เลยค่ะ การจะเกิดกำเนิดซีรีส์ได้เราต้องมีนายทุนค่ะ เช้ามาคนดูคนดูหายค่ะ วันนี้ทำอะไรกันบ้าง มีใครออกไปเที่ยวบ้างไหม จริงๆเวลานี้พี่หลับแล้วนะเนี่ย เพราะว่าปรับเวลายังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ก็ง่วงง่วงแต่ว่าพอดีเพื่อนทำงานอยู่ที่นี่ใช่ไหม เขาจะมาหาทุกวันเลยอะ แต่ว่าพี่หลับบางวันก็หลับห้าโมงเย็น บางวันก็หลับทุ่มหนึ่ง <laughs> ยังไม่ได้แบบเจอกันจริง เจอวันแรกที่มาแล้วก็ยังไม่ได้เจออีกเลยอะ ไปหาที่ร้านอาหารนางก็ทำงานไง วันนี้นางก็เลยจะมาก็อ่าไลฟ์สักหน่อยรอเพื่อน นอนอย่างเดียวค่ะ เลิศ ฝนตกหนักเหรอคะ ไปไหนไม่ได้ ไม่เป็นไรนอนฟังเสียงฝน ได้พักผ่อน From New York City hello hi love you ไปหาพี่หนิงที่ จี เอ็ม เอ็ม วันนี้วันเสาร์หรืออาทิตย์เมืองไทยอะ วันเสาร์ใช่ไหมคะ ทำคุยแซบใช่ไหม พี่หนิงทำคุยแซบ วันอาทิตย์แล้วเหรอ อันนี้คือคืนวันเสาร์ พรุ่งนี้จะคืนวันอาทิตย์ เอ้ย พรุ่งนี้จะวันอาทิตย์ พี่จะอยู่ พรุ่งนี้วันสุดท้าย แล้วอีกวันนึงก็บินกลับแล้ว โอ้ นึกถึงการนั่งเครื่องแล้วแบบทรหดมากทุกคน บ้านเกิดพี่ไกลเหลือเกิน ไกลมากค่ะ น้องฟ้าตื่นแล้วเหรอ มาอีกแล้วใช่ค่ะ มาอีกแล้ว แล้วก็ใส่เสื้อที่บอกไว้เมื่อคืนด้วยค่ะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่เสื้อดิสนีย์นะคะ หันหลังให้ดูอีกรอบ อ่ะ ใช่มาลีฟิเซนต์ป่ะทุกคน ใช่ไหม ใช่ มาลีฟิเซนต์ เอ่อ Wow, someday when I get to meet you, I'll buy a big bouquet of flowers to give you. Thank you. เมื่อคืนหลับคาไลฟ์เลยเหรอ <laughs> อืมเสื้อน่ารักไหม น่ารักเนาะ ดูรูปอีกไหม รูปเยอะมากเลยอะ ยังให้ดูไปนิดเดียวเอง เผื่อเมื่อคืนใครไม่ได้เข้ามานะคะ จะให้ดูว่าเรามีรูป พ่อเก็บรูป ถ่ายรูปไว้แล้วก็อัดเป็น <laughs> เจอรูปตอนเด็กอีกแล้ว เหมือนกันไหม น่ารักปะ เมื่อคืนหนูตื่นมาพี่ย่าจบไลฟ์แล้ว โอ้โห แสดงว่าหลับก่อนเราใช่ไหม นี่อีกรูปหนึ่ง <laughs> รูปใหญ่มากเลย <laughs> เป็นสาวหวานไหม อันไหนเหมือนลียารูปเมื่อกี้เหรอ รูปนี้ล่ะ เหมือนไหม <laughs> สาวหวานค่ะ นี่รูปคุณทวดพี่ เดี๋ยวเปิดให้ดู จำได้เลยคุณทวดตอนที่ เอ่อ สมัยตอนเด็กๆอ่ะ เวลาไปหาตายายใช่ปะ คุณทวดก็จะซื้อขนมมาเต็มแล้วเราไปซ่อนตามจุดต่างๆ เราก็จะแบบรู้เลยเวลาเจอทวดมานี่คือดีใจจะต้องแบบคอยหาขนม คุณทวด อย่างงี้ก็คือเป็น double ทวดลียาเนาะ เพราะว่าเป็นทวดพี่ แม่ เอ้ย ไม่ใช่พ่อของยาย คุณพ่อของยาย พ่อเก็บรูปเก่งมากเลยอะ แบบรูปสมัยโบราณที่เรายังไม่รู้จักเลยว่าคือใครก็คือบรรพบุรุษ อืม นี่คุณแม่กับพี่สาวคุณแม่ นี่เห็นปะ นี่พี่สาวคุณแม่แต่เสียไปแล้ว พี่สาวคุณแม่ใจดีมากเลยคนเนี้ย เสียไปเป็นสิบปีแล้ว นี่แม่ตอนสาวๆ Kisses from Brazil. What time is it in Brazil? นี่แม่กับดิฉันเองค่ะ เห็นไหม แม่อุ้มตอนพี่เพิ่งเกิดค่ะ แม่สวยไหม สมัยแม่สาวๆ ตอนนั้นแม่เท่าไหร่เอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เองอะแม่แต่งงานตั้งแต่อายุสิบเก้าทุกคน แล้วก็มีพี่ชายก่อน พี่ชายน่าจะตอนสักยี่สิบสอง แล้วก็มีพี่ตอนสักยี่สิบสามเกิดยี่สิบสี่ แล้วอีกเจ็ดปีถัดมาถึงมีน้องสาว อืม แม่กับดิฉันอีกแล้วค่ะ คุณแม่กับพี่ย่าเอง เห็นป่ะตอนเพิ่งเกิด ตัวกระเปียกหนึ่ง Vietnam fans, good morning.
หารูปอีก รูปแบบเก่ามาก รูปแบบโบราณ นี่แม่ นี่พี่เดนนี่กับพี่ธัญญาค่ะ พี่เดนนี่ นี่พี่ธัญญา ใช่ค่ะ ห่างกับน้องสาวเจ็ดปีเลย เป็นลูกหลง จำได้เลย ตอนที่แม่ตรวจท้องแล้วก็แบบว่าแม่ท้อง พอแม่ท้องรู้ว่าท้องใช่ไหม ตอนนั้นเป็นช่วงที่กำลังจะกลับไทยพอดี ตอนนั้นพี่หกขวบ น้องสาวคลอดตอนพี่เจ็ดขวบ เทรียค่ะ หมายถึงอะไรเอ่ย หนูชื่อเทรียหรือพูดถึงหลานสาวพี่ที่ชื่อเทรีย Loving the family pics you're showing. Thank you. หาอีก นี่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 เหมือนไทลี่ไหม ถ้าใครเคยเห็นไทลี่ อ้นสีมาแล้ว อ้นสีบอกเชิญมาค่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> ทำยังไงแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะคะ คุณอ้น อ่า เราต้อง อ้าว ทำไมชื่อคุณอ้นไปไหนอ่ะ เอาใหม่ คุณอ้น ตึ๊ก เอาอีกแล้ว ทำไมพอเรากดไปตรงนี้แล้วมันไม่ ไม่ชื่อคุณอ้น เดี๋ยวนะ คุณอ้น ไหนอะ หรือคุณอ้นต้องเข้าไลน์ปะ ทำไมชื่อคุณอ้นมัน มันไม่เหมือนเมื่อคืนเลยอะ ฮ่า ทำไงอะ น่าสงสารเนาะ ไลฟ์แบบอนาถา ไลฟ์แบบ <laughs> งงงอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่มีชื่อคุณอ้นขึ้นนะ เมื่อวานเข้าปุ๊บแล้วมันมีเลยอ่ะ อืม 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 กลับไปต้องไปนั่งเรียนรู้วิธีการไลฟ์อย่างจริงจังละอ๋อนี่ไงเจอแล้ว นี่ไง มายัง คุณอ้นสีเชิญคุณแล้วนะคะ คุณหายไปไหนอะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะทุกคน น่ารักจังเลย เชิญพี่อ้นแล้วอะพี่อ้นหายไปไหนอะพี่อ้น พี่อ้นหายไปไหนคะ เชิญคุณแล้วนะคะ เนี่ยมันขึ้นว่าเชิญแล้วอะคุณอ้นหายไปไหนอะอืม แล้วยังไงอะทำไมพี่อ้นไม่เข้ามา กดชื่อพี่อ้นอีกทีเหรอ มันมันขึ้นว่าว่าเชิญแล้วอะหรือต้องให้พี่อ้นเชิญพี่ พี่อ้นก็ไลฟ์แต่เช้าเลยนะคะ พี่อารู้สึกยังไงตอนที่รู้ว่าแม่ท้อง ดีใจค่ะ จะได้มีน้อง อยากมีน้องสาวด้วย ส่วนพี่ชายอยากมีน้องชาย พี่ชนะค่ะ ได้น้องสาว เออ คุณอ้น คุณอ้นอยู่ไหนอะ Where are you เข้าไปดูใหม่สิ คุณอ้น เนี่ย มันขึ้นว่าเชิญแล้วอะอืม คุณอ้นยังอยู่ปะเนี่ย <sighs> พี่อ้นออกไปหรือยังเนี่ย ไม่มีขึ้นเลยอะ พี่อ้นไลฟ์อยู่เหรอ แล้วเราต้องทำยังไงอะคะ <laughs> ลุ้นเนมชมพู ลุ้นพี่ตั้งแต่เมื่อคืน จริง เดี๋ยวมันจะต้องค่อยๆเป็นนะ พี่อ้นส่งคำเชิญมาไหมเอาจริงๆป่ะถ้าส่งคำเชิญมามันจะขึ้นตรงไหนอะ เจี๊ยบตื่นแล้วเหรอคะจนเช้ามาก็ยังลุ้น <laughs> จริง สิ้นเช้า แถบข้างล่างพี่ย่าลองกดกดดู กบเขียวตื่นแล้วเหรอ คุณอ้นหายไปอ่ะคุณอ้นยังไลฟ์อยู่หรือเปล่าเนี่ย เชิญคณิงคณิง เดี๋ยวจะเชิญคณิงเอาไหม มาคุยเป็นเพื่อนหน่อย เมาขี้ตามากแล้วตื่นมาได้ไงคะคะตื่นมาได้ไงล่ะคะ แล้วแล้วตื่นเหรอไม่ปิดโทรศัพท์เหรอไม่ปิดเสียงเหรอ มันสั่นคืออะไรคะอะไรสั่น ไปไลฟ์พี่อ้นมา ทางนั้นก็พยายามอยู่ <laughs> จริงเหรอ ตาย ป้าเจอป้าค่ะ เสียงเตือนแชร์ไลฟ์มาอ๋อเหรอมันมีเตือนด้วยเหรอคณิงทักหาน้องเนม เนมไม่ปิดเสียงโทรศัพท์เหรอเวลานอนอะ อ๋อสั่น สั่นเลยตื่น พี่อ้นบอกว่าพี่อ้นก็ทำไม่เป็นเออ เชิญไปแล้วค่ะคุณอ้นสี Have you seen?